สบายดีลาว คำทักทายที่เรียบง่าย แฝงไว้ด้วยความเป็นกันเองของชาวลาว ทั้งภาษา สำเนียง และวัฒนธรรมหลายอย่างก็คล้ายกับไทย ลาว ประเทศที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ บริสุทธิ์ ทั้งผู้คนและประเพณีความเชื่อถือที่มีต่อศาสนาพุทธ ผ่านความรุ่งเรืองสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรล้านช้าง ลาวหรืออาณาจักรล้านช้างในอดีต เจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด สมัยพระเจ้าสุริยวงศา และแตกแยกกันเองออกเป็นสามอาณาจักร ทำให้อาณาจักรอ่อนแอลง และตกเป็นเมืองขึ้นของสยามในที่สุด ในยุคล่าอาณานิคม ลาวต้องตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส โดยการที่ฝรั่งเศสบังคับให้ไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ และเมื่อฝรั่งเศสแพ้สงครามเวียดนาม ลาวจึงได้รับการคืนเอกราช และสถาปนาประเทศใหม่เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ลาวเป็นประเทศไม่มีทางออกทะเล พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง มีที่ราบลุ่มไม่มากนัก แต่ก็มีเขตที่ราบลุ่มฝั่งแม่น้ำบ้าง เช่น ที่ราบลุ่มเวียงจันทร์ ที่ราบลุ่มสุวรรณเขต และที่ราบลุ่มจำปาสัก ทิศเหนือติดกับจีน ทิศตะวันตกติดกับพม่าและไทย ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม และทิศใต้ติดกับกัมพูชา ลาวมีประชากรประมาณ เจ็ด ล้านคน ปกครองด้วยระบอบสังคมนิยม โดยมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เป็นองค์กรการเมืองสูงสุด ชี้นำการบริหารประเทศ ประมุขคือประธานประเทศ สปป.ลาว และมีนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหาร เศรษฐกิจหลักของลาวมาจากการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก เช่น ไม้ซุง ไม้แปรรูป ผลิตภัณฑ์จากไม้ สินแร่ และถ่านหิน ปัจจุบันการเมืองของลาวมีเสถียรภาพค่อนข้างมั่นคง และมีค่าจ้างแรงงานค่อนข้างต่ำ ทำให้หลายประเทศสนใจเข้าไปลงทุน หน่วยเงินตราของลาวคือกีบ คนลาวปัจจุบันกว่า สี่สิบเก้า ชนเผ่า แต่ละเผ่าแม้ต่างภาษาต่างวิถีชีวิตความเป็นอยู่อยู่บ้าง แต่ก็ยังเป็นสังคมเกษตรกรรมเรียบง่าย อยู่รวมเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยกัน ภาษาราชการและภาษาประจำชาติ คือภาษาลาว ประชาชนส่วนใหญ่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท สัญลักษณ์ของธงชาติลาวมีชื่อเรียกว่าธงดวงเดือน ออกแบบขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมหาศิลาวีระวงศ์นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ของชาวลาว แต่ได้ถูกใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาวลาว สีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ของชาติ พระจันทร์สีขาวเป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ที่ลอยเด่นเหนือลำน้ำโขง และหมายถึงเอกภาพของชาติภายใต้การปกครองของรัฐบาลพรรคประชาชนปฏิวัติลาว หรือหมายถึงการกลับมารวมกันอีกครั้งของชาวลาวทั้งสองฝั่งโขง Lao เข้าร่วมเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนในลำดับที่ แปด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สันติภาพ เอกราช ประชาธิปไตย เอกภาพ วัฒนาถาวร คำขวัญแห่งชาติของประเทศลาว